สวัสดีครับกลับมาพบผมแล้วนะครับ วันนี้ทางร้านเราก็มีสินค้ามาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อ JX นะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้า2จังหวะนะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้า JX 2 CG 260นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องเลยครับว่า จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการประกอบนะครับ กล่องมานะครับ ก็มีบางใบนะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง นี่นะครับ ตัวเครื่องมีขนาดแค่นี้ครับถือว่าเบามาก เล็กมากครับ กระบอกตวงน้ำมันนะครับ เป็นกระบอกตวงน้ำมันที่เราจะผสม 2T ลงไปในเบนซินนะครับ ก็มีที่จับมีใบมีดนะครับ มาให้ แล้วก็เป็นคู่มือนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ประกอบให้ดูนะครับ ว่าวิธีการประกอบยังไงนะครับ เริ่มต้นแล้วก็ใส่บางใบนะครับ เหมือนเดิมครับ เพื่อที่ง่ายในการประกอบนะครับโอเคแล้วก็ตัวน็อตนะครับน็อตจะเป็นน็อตยาวนะครับ ที่มีมา2ตัวนะครับ ใส่ไปเลยครับ เอาเหลี่ยมที่แถมมานะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ พอขันแน่นแล้วก็มาใส่ตัวเครื่องกันนะครับ นี่ครับตัวเครื่องของ CG 260นะครับถือว่ามีขนาดเล็กมากนะครับ โอเคแล้วไขให้แน่นนะครับ โอเคเสร็จแล้วเราก็มาใส่ตัวคันเร่งนะครับ ตัวคันเร่งนี้จะอยู่ฝั่งขวานะครับ คลายน็อตนี่ออกก่อน นะครับ ใส่พร้อมกันนะครับขวากับซ้ายเดี๋ยวเราก็ขันให้แน่น โอเคเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาใส่ตัวคันเร่งนะครับตัวเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่สายไฟปีเปอร์นะครับ ดำกับดำนะครับ แดงกับแดง ใส่ตามสีนะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็มาใส่สายคันเร่งนะครับ ใส่ไม่ยากครับ ก็แค่มันจะมีรูอยู่ตรงคาบูนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปก่อน ครับเราอาจจะถอดตัวนี้ออกก่อนก็ได้ครับ เพื่อที่ง่ายในการใส่ โอเคนี่เราจะเห็นนะครับ ล็อกใส่สายคันเร่งนะครับ นี่ โอเค ตรงล็อกแล้วครับ ก็ให้หมุดมันลงไป ข้างในนะครับ ก็จะมาใส่แบบนี้นะครับ ก็ หงายเครื่องขึ้นเลยครับ เพื่อที่ง่ายนะครับ ก็ไขน็อตออก เอาตัวปิดใบมีดตัวนี้ครับออกมาก่อนแล้วก็ใส่ใบมีดเข้าไปหาให้มันตรงล็อกนะครับ ก็ตัวนี้ประกบคืน ใส่ฝาถ้วยคืน แล้วขันน็อตเข้านะครับ แล้วก็มาล็อกตัวด้านล่างนะครับ จะมีเป็นรูนะครับ ที่อยู่ด้านข้างหัวเกียร์นะครับ เป็นรูแล้วก็เอาหกเหลี่ยม หรืออะไรก็ได้ครับ เป็นไขควงมาเลยแย่เข้าไป แล้วตัวข้างในมันจะเป็นล็อกนะครับเราก็ขันเลย ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นเพื่อกันเวลาเราใช้งานมันจะคลายออกนะครับ โอเคแน่นแล้ว ก็จะมาเติมน้ำมันนะครับ ก็เอาขวดที่แถมมาในกล่องครับ เป็นขวดผสมน้ำมันนะครับ อัตรานะครับ อัตราการผสมก็อยู่ที่ 25 ต่อ 1 นะครับ น้ำมัน 25 ส่วน น้ำมันออโต้หรือ 2T นะครับ 1 ส่วนนะครับ T 1 ส่วน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขย่านะครับให้มันเข้ากัน เครื่องตัวนี้ไม่ต้องเติมน้ำมันเครื่องนะครับ จะเป็นใช้น้ำมันเบนซินผสม 2T นะครับ เติมไปเลย เติมน้ำมันเสร็จก็พร้อมใช้งานครับ ใช้งานง่ายครับ ไม่มีอะไรมาก เครื่องตัวเล็ก เครื่องตัวนี้จะเป็นคาบูแบบผ้าปั๊มนะครับ แล้วก็ต้องมา ปั๊มน้ำมันก่อนแจ็คตัวล่างครับ เราก็กดเลยครับ ตรงลูกยางสีใสนะครับ กดไปเลย แล้วสายใสนี้ครับเราก็สังเกตนะครับว่าถ้าน้ำมันมันเข้าคาบูแล้วมันก็จะไหลคืนถังนะครับ โอเค พอ ปั๊มน้ำมันเสร็จนะครับ แล้วก็พร้อมสตาร์ทพร้อมใช้งานนะครับ ก่อนสตาร์ทนะครับ เราตรวจดูสวิตช์เปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ตัวนี้ ตรงกลมๆคือปิดนะครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่งคือเปิด เราก็ดันไปหนึ่งเราก็ดึงโช้คขึ้น โอเค แล้วก็พร้อมสตาร์ทครับ ติดแล้วพอเริ่มติดนะครับ เราก็ดันโช้คลงได้เลย แล้วง่ายๆครับ โอเค เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดกัน ดูประสิทธิภาพ ครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับ ตามช่องทางด้านล่างเลยครับ จะมีน้องแอดมินนะครับ พนักงานคอยตอบตลอดครับขอบคุณครับ